เอ๋พวกเราไม่มีอะไรจะกินกันแล้วเนี่ย
ใช่ครับผมว่านะเงินเดือนนี้เราก็ใช้ไปหมดแล้วอะครับผมอ๋อเดี๋ยวนะแล้วเราจะทำยังไงดี
นี่ฉันมีไอเดียดูนี่สิขยะเต็มไปหมดเลยเรามาคุ้ยขยะกันดีกว่า
โอ้โห
ใช่ครับนี่ดูผมคุ้ยขยะสิ
โอ้แล้วมันจะมีของให้ขายเหรอเนี่ยพวกนายไหนลองคุยดูสิเผื่อจะขายอะไรได้บ้างนี่ครับโอ้ดูมือ <laughs> มือแยกส่วนออกมานะครับมีชิ้นส่วนอะไรไหมไหนดูซิเผื่อเจอ rare item นะครับได้พลาสติกมานะครับนี่แกรดดี้ตรงนี้มีอะไรไหม
ตรงนี้มีของเพียบเลยเจ้าต่อตอปิโดลองค้นดูสิ
ไหนขอคุยหน่อยปึ๊บเฮ้ยได้สปริงมาหนึ่งอันฟึบฟึบลองดูครู Baldi ได้กระดาษเปล่ามาหนึ่งอัน โอ้โห นี่เราต้องไปเปลี่ยนที่เลยใช่ไหมเนี่ยเราจะอยู่แต่ตรงนี้เหรออันนี้ฟึบแลสิบแปดว่างเปล่ากระป๋องเปล่าเหรออันนี้ล่ะได้อะไรกระดาษอีกแล้วกระดาษมันกินไม่ได้นี่นาฉันต้องการกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวอันนี้พลาสติกตรงนี้มีอะไรไหมแกรนนี่ขอลองดูซิฟึบอุ๊ยเดี๋ยวตรงนี้มีเงินด้วยพวกเราดูสินี่ไง คนไร้บ้านอะไรก็ได้เหรอนี่นายเราขอจิกเงินข้างบนได้ไหม <laughs> โอ้อันนี้เราได้ครบแล้วนะครับสิบห้าเราก็มาแลกตรงนี้ได้ใช่ไหมไหนขายอ๋อรู้แล้วรู้แล้วจุดนี้เราสามารถมาขายขยะตรงนี้ได้นะครับนี่ครับขายกับคนนี้โอ้ดูกินไอติมด้วย <laughs> นายไม่แบ่งเลยนะอาขายนะครับเรามีอะไรบ้างเอ่ยเรามีกระดาษเออเรามีพลาสติกนะครับสี่กระป๋องเปล่ามีสี่นะครับแล้วก็มีกระดาษหนึ่งมีผ้าฉีกขาดนะครับฟอยล์ไม่ได้อันนี้น่าจะแบบว่ารวบรวมของทั้งหมดนะครับที่ในแบบนี้มีหรือเปล่าอุ้ย บี ไอ โฟร์ ด้วยเหรอเนี่ย credit card ขายทั้งหมดปึ๋งเรียบร้อยนะครับได้เงินมานะครับทั้งหมดหนึ่งเหรียญจุดหกศูนย์นะครับเอ่อตรงนี้อ่ะงั้นเราก็ต้องคุยต่อหนึ่งกระดาษแข็งอีกแล้วอ่ะเราเอาไปสร้างบ้านได้นะเนี่ยลังกระดาษโอ้ได้สองแล้วดูครู Baldi เป็นไงถ้าเข้าไปลึกๆจะมี rare item หรือเปล่าอ่ะตรงนี้ล่ะได้พลาสติกมาหนึ่งนะครับอ่ะเอาอีกฟึบฟึบมันหมุนได้เร็วกว่านี้ไหมเนี่ยตรงนี้ผ่านไปได้ไหมอันนี้อะไรอ่ะรถบัสคันเก่านี่เข้ามาในรถบัสแล้วคุณต้องการ bus ticket อ๋อต้องมี ticket ถึงจะผ่านไปได้มันมีแบบว่าหลาย map เหรออ่าไหนลองดูซิในซอยนี้มีอะไรหรือเปล่าเป็นถนนใหญ่แล้วเอ้า มีไม้เบสบอลด้วยนี่นายขายมาเนี่ยโอเคอ๋อเขาขายห้าเหรียญนะครับตอนนี้เรามี หนึ่งจุดหกศูนย์ อ่ะลองข้ามถนนดูอุ้ยอุ้ยเกือบอันนี้ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ยเปิดได้ไหมไขไขไม่ได้นายเปิดประตูหน่อยสินี่อยากจะเข้าไปเนี่ยเข้าไปช้อปปิ้งโอ้ร้านปิดใส่อีกเออตอนนี้ก็ช่วงเวลาตอนปะว่าโอ้ โอ้เดสมอลเลย <laughs> อะไรเนี่ย ยังไม่ทันคุยขยะสู่ขิดซะก่อนนะครับมาคุยต่อนะครับ
เนี่ยจะต่อตอปิโดได้เท่าไหร่ละ
อ๋อตอนนี้ได้หนึ่งเหรียญอยู่เลยแกรนนี่ไม่ได้เท่าไหร่เลยอ่ะปุ๊บสิบห้าโอเคแล้วเราก็มาขายนะครับขายทั้งหมดเลยไม่ต้องดูนะครับว่าได้อะไรบ้างแล้วเราจะเอาเงินนี่ไปซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวนะตรงนี้เขามีดอลลาร์ทั่วไปคืออะไรตรงนี้อ้าวมีของขายนี่คืออะไรที่คุ้ยขยะเหรออ๋อใช่ด้วยอย่างกับไม้คทาแฮร์รี่พอตเตอร์แน่แล้ววันนี้สกอตเทปเทปกาแฟนะครับมีให้ซื้อหมดเลย wireless ไมโครเวฟอุ้ยถ้ามีไมโครเวฟเราก็ทำอาหารได้อะสิส่วนอันนี้อะไรอะ wireless adapter อันนี้ต้องการมากๆเลยอะเออซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยสองเหรียญเออดูเหมือนว่าจะซื้ออะไรไม่ได้เลยเออไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีปัญหา <laughs> คืออะไร โอ้มีเกม Fortnite ด้วยว้าวโอ้ซื้อไม่ได้ห้าเหรียญโอเคต้องไปเก็บเงินเพิ่มสินะ
อ๋อจบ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 อ่ะโอเคครบสิบห้าแล้วเอามาขายขายทั้งหมดอ่ะได้เงินมาแล้ว
ห้าเหรียญสิบเหรียญยี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญโอเคซื้อห้าสิบเหรียญแล้วกันอันนี้ได้มะไหนหยิบสิอ๋อได้แล้วนี่ไงสีชมพูนะครับได้สติ๊กอันใหม่มาขอไปทดลองก่อนสิว่าจะคุ้ยขยะได้แค่ไหนฟบฟบโอ้โห โอ้ขยะออกมาลืมเลยดูนะนี่เป็นยังไงล่ะอย่างนี้ได้อย่างรวดเร็วเลยพวกเราเต็มแล้วโอ้กระเป๋าเต็มแบบรวดเร็วนะครับปั๊มตรงนี้ได้เลยนะครับอยู่ใกล้คนขายอ่ะแล้วก็ขายนี่ <laughs> เป็นไงสบายปะนี่ครูบอดีอ่ะขาย
เง่ของฉันเยอะมากเลยฉันเห็นไอติมแล้วอยากกิน
โอ้ยแกรนนี่ใจเย็นๆสิ
ป๊บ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 
นี่รวดเร็วนะครับแนะนำอัปเกรดสติ๊กไว้ก่อนนะครับจะได้เงินเยอะๆ
อ๋อร้อนจังเลยดู
โอ้ กดใหม่หมดแล้วเนี่ยโอ้พวกเราครูบอดีช่วยฉันด้วยเอาเอา
Oh my god.
เอาเอาเดี๋ยวครูบอดีเหยียบตะปู <laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวเหยียบได้ด้วยเหรอตะปูนี่เนี่ยปึ๊บว้าว เหยียบแล้วสะดุดทันทีเราห้ามเหยียบตะปูตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะสะดุดทันทีเลยตอนนี้มีเงินอยู่ร้อยหนึ่งซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้มีไมโครเวฟทำอาหารลองซื้อดูนะครับอ่ะซื้อแล้วเรียบร้อยอ่ะเงินหมดแล้วนะครับแล้วเราใช้ยังไงอ่ะทุกคนใช้ยังไงฮัลโหลมีลอตเตอรี่ด้วยเอ่อซื้อได้หนึ่งเหรียญเหรอเอาคุณแพ้ลอตเตอรี่นะครับอ่ะซื้ออีกอ่ะคุณแพ้นะครับอ่ะตังค์ลดเรื่อยๆนะครับลอตเตอรี่โอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะงั้นไปดีกว่าเดี๋ยวนะมันต้องมีที่ใช้ไมโครเวฟหรือเปล่าห้องนี้เอ๊ะมีใครเปิดไว้อ้าวคุณยายทำอะไรเนี่ย
ฉันเวฟของอยู่
อ๋อเดี๋ยวนะเวฟของเหรอ ห้องนี้คือว้าวมีคนรอกินอาหารเต็มเลยดูสิ อะไรเนี่ยกินครัวซองแครกเกอร์มีร้านอาหารอยู่ในนี้ด้วยนะครับทุกคน ทำยังไงอ่ะเออมีหนังสืออยู่นะครับอ๋อสูตรอ๋อ ผสมเหรอต้องไปหาวัตถุดิบนะครับมาผสมโอเค งั้นไปหาก่อนละกัน
อ่ะก่อนที่เราจะไปคุยขยะหาวัตถุดิบเรามาอัปเกรดอันนี้ดีกว่าที่เก็บของนะครับสกอตเทปเอ่อซื้อได้ใช่ไหมสกอตเทปมีเท่าไหร่เนี่ยห้าเหรียญโอ้สบายมากเลยนี่มันเพิ่มขึ้นนะครับอ่าแล้วก็เงินหมดนะครับน่าสงสารเกินไปโอ้เดี๋ยว
ดูฉันสิหิวโหยโอ้เดี๋ยวแกดี้โอ้เอาลังกระดาษมาทำอย่างนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวขอไปนี่ก่อนดีกว่าหาวัตถุดิบก่อนเออเออเดี๋ยว มีคนมาเผาเงินกับเผาโทรศัพท์ iPhone ตรงนี้ใครกันหนอดูโอ้โหเสียดายสุดๆไปเลยตอนนี้มีที่เก็บตั้งหกสิบคุยแถวนี้เผื่อจะเจอ rare item น่าจะได้วัตถุดิบแล้วมั้งมีส่วนผสมอะไรบ้างเอ่อถ้าเราเอาอันนี้ล่ะแครกเกอร์กระดาษหกชิ้นเหรอปึ๋ง ได้ไหมอ่าได้ด้วยนะครับเวลานับแล้วแล้วเอาไปเสิร์ฟใช่ไหมนี่ คนนี้ต้องการแครกเกอร์คนนี้ก็ต้องการกินแครกเกอร์ดูแดบแดบแดบโอเคเรารอเวลานะครับรู้สึกว่าจะมีเวลานะเนี่ยเห็นไหมเวลาลดลงเรื่อยๆนะครับโอเคอ่ะได้แล้วอ่ะเสิร์ฟ เปิบกินให้อร่อยนะครับเรียบร้อยได้เงินด้วยเอา <laughs> สลบไปเลย <laughs> โอ้โห โอ้ดูคนนี้ดูคนนี้ทำหน้าโอ้อร่อยเหาะเลยใช่ไหมอ่ะขอมานั่งแทนเลย <laughs> อ่ะครัวซองเราได้เรียบร้อยแล้วไหนใครจะเอาบ้างเออมีไหมอ๋อนี่ไง อ๋อเอาเราไม่ได้นั่งด้วยเอาขอโทษทีเออปึ๊บ อ่ะอร่อยเหาะเลยนะครับดู เป็นยังไง ดี <laughs> ตกเก้าอี้อีกแล้วโอเค เราไปกันต่อดีกว่าเช้าแล้วพอดีเออเดี๋ยวนะเรามีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหรียญเออตรงนี้เอ้ยมีตั๋วรถบัสตรงนี้นะครับร้อยหนึ่งอ่ะเราซื้อตั๋วแล้วตรงนี้รู้สึกเรามานะครับแต่ว่าเราไม่มีตั๋วเดินมาตรงนี้แล้วก็เข้าเย้เข้ามาได้แล้วคนแรกเลยดูสิอ๋อ
ฉันคนแรกต่างหากล่ะแง่ฉันคือพักกยาจบ
โอ้โห แกดีอะไรเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมีของแบบแรๆอยู่ตรงนี้ด้วยงั้นแสดงว่าเราสามารถได้ iPhone จากที่นี่สิเนี่ยครับคุยขยะแบบ วี ไอ พี
อ่าเราซื้อไม้เบสบอลก่อนดีกว่าจังขอบคุณมากอ่าห้าเหรียญนะครับ
เอาเดี๋ยว
โอ้แกรดี้ฉันจะข้ามถนนแล้ว
จะตัดตะเป็นโอ้โอ้เปียวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ข้ามดีๆเลยพวกเรามารอจังหวะก่อนนะครับเอ้ยจะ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 อาจจะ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 ไม่มีเลยเหรออุ้ยมาแล้วไปจังหวะนี้ข้ามแล้วฟึบ โอเครอดอ่ามาเร็วพวกเรา
เนี่ยพวกเราจะไปปล้นกัน
ครู Baldi มาแล้วนี่ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้พวกเราคือแก๊งปล้นเรียบร้อยโอ้โอ้เราสามารถปล้นได้
Oh my god.
ฟืบเก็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 บของเก็บของให้หมดเร็วมีเวลาเออจืบน้ำอารมณ์ได้ไหมน้ำอารมณ์ไม่ได้หรือทุบทุบทุบไม่ได้อันนี้ก็ได้เฟืบปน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 เข้าด้านหลังได้ไหมไม่ได้ฟืบสองเหรียญแล้วนี่เก็บให้หมดสามเหรียญฝั่งนี้เงินเยอะกว่าเปล่าตรงนี้กดเงินได้ไหมกดเงินเอาไม่ได้ตรงนี้เก็บให้หมดเก็บให้หมดช่วยกันขโมย <laughs> อะไรเนี่ยดูครู Baldi ก็เอากับเขาด้วยนะครับโอ้แกดดี้
เนี่ยดู
ฉันขโมยหมด shelf เลยโอ้โห
เนี่ยพังร้านเร็ว
โอ้โหแกรดี้อะไรเนี่ยเออพังร้านก็ได้เจอเจอเจอพังร้านพังร้านพังร้าน <laughs> โอ้โอ้ดูโอ้เพิ่งรู้ว่าทำได้นึกว่า จี ที เอ นี่มัน Roblox <laughs> โอ้อะไรเนี่ยพังร้าน renovate ร้านให้นี่จัดการจัดการให้หมดโอ้สุดยอดจริงๆพวกเรา สุดยอดตรงไหนเนี่ยพังร้านเขา
อ๋ออันนี้มันคือสวิตช์อะไรเนี่ย
เอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นใครกดอะไร อย่าบอกนะว่ากดกันไปแล้วเดี๋ยวตีกันได้ไหมปึ๊บอุ้ยตีได้ดูลุมแล้วโอ้โหตีกันได้นะครับโอ้โหโอ้โอ้โอ้แกดี้อย่าไว้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้ว โอ้ แย่แล้ว
นี่แหละแกดี้มาเจอกันหน่อยไหมล่ะนี่แหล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 ะมาเจอกันหน่อยดูเออเปิบเปิบ
อุ้ยโอ้แกดี้มีปืน
หยุดเดี๋ยวนี้นะฉันมีปืน
โอ้โห โอ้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 ไม่โอ้โอเคก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับพักกยาจกของพวกเรานี่ครับนอนนี่แล้วกันคืนนี้ <laughs> โอ้โห